วิธีลบประวัติการค้นหาใน Facebook แบบอัตโนมัติ เราสามารถตั้งค่าให้ Facebook ลบประวัติการค้นหาให้เราได้นะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้า Facebook เข้ามาแล้วนะครับ กดขีด3ขีดทางด้านขวาบน ต่อไปนะครับ ให้กดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปที่ Meta ศูนย์บัญชีตรงนี้เลย หน้าต่อไปให้กดเลือกเมนู ข้อมูลและสิทธิการอนุญาตของคุณ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดประวัติการค้นหา เมื่อเข้ามาที่ประวัติการค้นหาแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คข้อมูลตรงนี้นะว่ามันเป็นบัญชี Facebook ของเพื่อนๆหรือไม่ ถ้าเป็นบัญชี Facebook ของเรานะครับ เราสามารถตั้งค่าให้ Facebook ลบประวัติการค้นหาให้เราแบบอัตโนมัติในหน้านี้ได้ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดเก็บการค้นหาไว้เป็นเวลา ให้กดตรงนี้นะครับ ในหน้าต่อไปล้างประวัติการค้นหาอัตโนมัติ ก็ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากจะให้ Facebook ล้างประวัติการค้นหาให้เราแบบอัตโนมัติ หลังจากที่เรากดค้นหาใน Facebook หรือว่าไปส่องใครใน Facebook กี่วัน ก็จะมีตั้งแต่ 3 วัน 7 วัน 14 วัน หรือว่า 1 เดือน หรือว่าไม่ต้องการให้ล้างประวัติการค้นหาอัตโนมัติ ก็สามารถมากดค่าเริ่มต้นตรงนี้ได้นะครับจากตัวอย่างนะครับ เลือกไปที่ระยะเวลาที่สั้นที่สุดแล้วกันเนาะก็คือ 3 วัน ต่อไปนะครับมันก็จะมีข้อควรทราบให้เราอ่านเนาะก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถอ่านได้ และถ้ายืนยันให้มากดยืนยันตรงนี้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีสถานะขึ้นว่าบันทึกตัวเลือกของคุณแล้ว และตรงนี้นะครับก็จะถูกตั้งค่าล้างประวัติการค้นหาตามระยะเวลาที่เราได้ตั้งค่าไว้ ก็ถ้าหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆนะครับค้นหาอะไรไปใน Facebook หรือว่าไปส่องใครใน Facebook เนาะประวัติการค้นหาเหล่านั้นนะครับมันก็จะถูกตั้งค่าให้ลบเองแบบอัตโนมัติตามระยะเวลาที่เรากดเลือกไปนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมักจะมาลบประวัติการค้นหาบ่อยๆใน Facebook ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปตั้งค่าให้ Facebook ล้างประวัติการค้นหาให้เราเองได้นะครับโอเคครับและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ